วันนี้จะมารีวิวการกดติดตามหรือ Subscribe ใน Channel Review Man นะครับ หยิบมือถือขึ้นมาปั้ง กดติดตามตรงนี้นี่ ปึ้ง แล้วก็กดรูประฆังตรงนี้ ปึ้ง ให้เป็นสีเข้มแบบนี้นะครับสำหรับในคอมพิวเตอร์ทำตามนี้เลยครับ
รีวิวแมน
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รีวิว DX Gashat Gear Dual Beta ชื่อคุ้นๆไหมนี่ไงชื่อเขาเหมือนตัวนี้ไง Gashat Gear Dual แต่ว่าอันนี้ไม่มีคำว่า Beta อันนี้มีคำว่า Beta นะครับตัว B นี่เห็นไหมนี่แล้วก็ดูแพ็กเกจดิหูอันนี้นิดเดียวเองอันนี้อันเริ่มเทิมเลยเพราะว่าอันนี้เขาแถมไอ้นี่มานี่นะฮะ ใช้ไม้ตายต้องใช้อันนี้หรือไม่ใช้ก็ได้ <laughs> ใครยังไม่ได้ดูรีวิวตัวนี้กดตัวไอบริเวณนี้ไปดูได้นะครับผมแพ็กเกจด้านหน้านี่ก็เป็นรูป Shadow Fantasy กับ Bang Bang Simulation คือกาแชทอันนี้แปลงเป็นไรเดอร์ได้2ตัวนะฮะเหมือนกับอันก่อนหน้านี้แหละเป็นของ2ไรเดอร์ด้วยนะครับเท่อะร่างนี้ชอบมากเลยอะ อันนี้เฉยๆอันนี้ชอบง่ายนี่อันนี้ก็รูปกาแชทนี่จะเห็นว่ามีภาพ2ตัวเลยอยู่ในด้านเดียวอีกด้านหนึ่งก็มีเหมือนกันนะ ปึ๊บ ด้านข้างนี้เป็น Bang Bang Simulation ด้านหลังก็คือวิธีการเล่นเสียงเป็นยังไงนี่ปึ๊บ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 เล่นกับตัว GamerDriver ได้ด้านบนอุ้ยสวยจังเลยด้านข้างนี้ล่ะก็เป็นร่าง Shadow Fantasy นะครับจากอัศวินสุดเท่ไปเป็นดีเจสุดเฟี้ยวแล้วเลี้ยวกลับมาเป็นจอมมารนี่ ด้านล่างแบ่งครึ่งกันแล้วก็หันด้านอย่างนี้นะครับแกะกันเลย นี่แกะออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ เนี่ยเห็นปะรูปร่างเขาเหมือนกันเลยเหมือนกับอันนี้เลย เนี่ย ขนาดก็เท่ากันด้วยนะครับ เท่ากันเลย นะ แต่เปลี่ยนรูปเกมเท่านั้นเองนี่มาดูฝั่งนี้ Shadow Fantasy โอ้ยเป็นจอมมารเลยนี่ กลับเข้าสู่เกม RPG อีกครั้งหนึ่งแต่คราวนี้มาในลุคของจอมมาร เหมือนเป็น last boss อะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ใส่ถ่านตรงนี้ด้วยนะเนี่ยกดตัวนี้ปุ๊บดันออกนะฮะ 3A 2ก้อน ต่อมามาดูฝั่งนี้ Bang Bang Simulation ก็เป็นรูปนายพลนะฮะนี่แล้วก็มีอาวุธเต็มไปหมดเลยนี่มีผมปิดหน้าอยู่แสดงให้เห็นว่าเป็นกาแชทของสไนป์นั่นเองแล้วก็ตรงนี้นะครับเกม Taddle Fantasy นี่เกมแบงๆเหมือนกันกับอันกาแชทเกียร์ดูออนก่อนก็คือจะเล่นเกมไหนจะแปลงไปตัวไหนก็บิดลงนะฮะ เท่านั้นเองนะครับแต่ว่ากาแชทตัวนี้เขาจะเล่นในตัว GamerDriver มากกว่าเพราะว่าในหนังเขาจะเล่นกับ GamerDriver นะฮะมาลองเปิดดูสิ ลำโพงอยู่ตรงนี้นี่กาแชทเกียร์ดูอัลเบต้าลองกดฟังเสียง ทีที่1 game start 2 fight 3 game clear และมีดนตรี อ่ะกลับไปวน game start เหมือนเดิม โอเคเหมือนกันเลยนะครับกับปุ่มตรงนี้เสียงจะวน loop game start fight game clear นะครับเดี๋ยวมาแปลงร่างดูกันเอาตัวนี้ก่อนแล้วกันนะนักรบสุดเท่ของพี่รีวิวแมนเจอเขาให้ ไม่มีภาพไม่มีแสงอะไรนะฮะ ทีนี้เราก็กด ภาพจะมาฝั่งนี้ ธีมดนตรีนี่แบบลึกลับมากเลยนะนึกถึงเกมที่แบบพอเข้ามาหน้าเกมแล้วจะมีเหมือนปราสาทอะลึกลับอะเหมือนแดร็กคูล่าแวมไพร์อะไรประมาณนั้นอะเสียงเหมือนฟ้าผ่าเปี้ยงเปี้ยงเกมน่ากลัวน่ากลัวหน่อยต่อมาลูกเล่นต่อมาก็ท่าไม้ตายเหมือนกันครับก็คือเอาขึ้น เอาลง คิเมวะสะอ่ะก็ต้องใช้อันนี้ นี่เหมือนเดิมเสียบไม่ได้ <laughs> ต้องเสียบด้านนี้ มองไม่เห็นภาพอะไรเลยนะฮะ Tuddle Critical Slash นะ เดี๋ยวเล่นให้ดูอีกที คืนร่างก่อนคืนร่างก็คือหมุนมาตรงกลางแล้วกดตรงนี้ แปลเป็น Tuddle Fantasy Let's do it King of Fantasy กดจึ๊ก ไม้ตาย ดูไม่ได้ แล้วก็เหมือนเดิมนะ เวลาใช้ไม้ตายเนี่ยเขาจะมีสุ่มเสียงปิดท้าย เดี๋ยวมาฟังกันดูว่า Taddle Fantasy เนี่ย เสียงสุ่มตอนท้ายจะเป็นคำว่าอะไร ติดแล้ว Victory อ่ะ เดี๋ยวมาดูแปลงเป็น Bang Bang Simulation บ้าง เนี่ยตรงเนี้ยรูปเดียวกันนะ แค่กลับหัวกลับหาง ไม่ตาย อันนี้เสียบได้ เห็นภาพ อันนี้เห็นภาพ อ่ะ เดี๋ยวไปให้ดูอีกทีครับ คือล่างก่อน ถ้าไม่ตาย ติดแล้ว Mission Complete มาเดี๋ยวเล่นกับ GamerDriver กัน เพราะว่าในหนังเขาก็ใช้กับ GamerDriver ด้วย ไม่ได้ใช้เดี่ยวๆ เหมือนอันนี้นะ แต่ถ้าว่าเราต้องแปลงร่างเป็นต้องบิดไปฝั่งไหนฝั่งหนึ่งก่อนนะฮะ เพราะว่าถ้าไม่บิดเนี่ยมันจะใช้ไม่ได้เดี๋ยวทำให้ดู เนี่ยถ้าเราอยู่เงี้ยไม่บิดเลือกเกมนะ เสียงจะเป็นยังไง เสียบเข้าไป เงียบ มีแค่คำว่า Dual Gashat ลองเปิดดู ไม่มีอะไรเกิดขึ้น <laughs> ต่างจากอันนี้นะ เนี่ยอันนี้เขาจะมีเสียง เนี่ยเห็นไหมเนี่ยก็เปิดได้นะฮะ อยากดูรีวิวเต็มๆก็กดตัวไอบริเวณนี้นะ มีอยู่ มีลิงก์อยู่ไปดูได้นะครับ มาอันนี้อีกทีก็ต้องเลือกเกม เอาเป็น Taddle ก่อนนะ เสียบ ก็จะเป็นเมโลดี้เดิมนะ เปิด ทอโดเมลู แฟนตาซี เห็นแล้วใช่ไหมว่าทำไมรูปเขาต้องมี 2 รูปในหน้าเดียว เพราะว่าเวลาเสียบเข้า GamerDriver เนี่ย อย่างที่เคยบอกว่า เขาแสดงผลแค่ด้านเดียวใช่ไหมพอแสดงผลแค่ด้านเดียวปุ๊บแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่ามันมีสมมติว่ารูปนี้เป็น Bang Bang รูปนี้เป็น Toddle เนี่ย เวลาเล่นใน GamerDriver มันจะไม่เห็นรูป Toddle ไงเขาเลยต้องเอา 2 รูปเนี่ยไว้ในด้านเดียวกันนะครับผม ด้วยประการฉะนี้นั่นแหละ ต่อมาใช้ท่า เป็น Toddle Critical Slash นะครับ แล้วก็ Victory นะแล้วสับดูอีกทีเป็นไง ก็เป็นท่าไม่ตายนะครับ โอเค ต่อมาเดี๋ยวเป็น Bang Bang Simulation เสียงไม่ค่อยมันเลย ไม่เหมือนตอนเป็นเลเวล2เลย bang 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 shooting go ไปให้ดูอีกทีครับ ไม่ตาย Bang Bang Critical Fire Mission Complete ให้ไฟที ครับก็จบลงมาแล้วครับสำหรับการรีวิว DX Gashat Gear Dual Beta นะครับผมเพื่อใช้ในการกลายร่างเป็นเลเวล 50 ของ เบรฟ แล้วก็ สไนป์ นั่นเองนะครับ ก็เห็นในหนังแล้วนะรู้สึกว่าก็ชอบ เบรฟ นะ คือแบบมันแฟนตาซีสมชื่อจริงๆ ส่วน สไนป์ รู้สึกเฉยๆมากเลย ถึงปืนมันจะเยอะแต่ว่าถ้าไม่ตายนี่แบบ ดูเบา เบาถ้าไม่ตายมันควรจะแรงกว่านี้หรือเปล่าอ่ะใช่ไหมมันแบบมันควรจะแบบมันต้องระดับ End of the World อย่างไรเดอร์โซดาในริวคิแล้ว นี่แบบโอ้โหปืนเยอะแยะแต่ยิง กระจอกงอกง่อยมากเลยส่วนถ้าไม่ตายของ Thunder Fantasy ก็ผิดหวังนิดนึงยอมรับนะฮะคิดว่ามันจะอลังการกว่านี้ รู้สึกว่าความอลังการเนี่ยไปอยู่ที่ Ex-aid หมดเลยนะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆครับที่ดูกันจนจบนะครับยังไงก็ฝากรีวิวแมน 1.5 กับสติ๊กเกอร์ไลน์รีวิวแมนด้วยนะครับ 1.5 เนี่ยเริ่มถ่ายทำตอนที่ 5 ไปแล้วสำหรับใครไม่รู้จักกดตัว i บริเวณนี้ไปดูตอน 1 ถึงตอน 4 กันก่อนได้เลย และสติ๊กเกอร์ไลน์รีวิวแมนก็เช่นกันนะครับกดตัว i บริเวณนี้ไปดูได้เลยนะครับไปดูซื้อได้ หรือว่าจะ search ภาษาไทยภาษาอังกฤษในไลน์เอาก็ได้นะครับหาซื้อได้เลย30 กว่าบาทเท่านั้นเองขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับสำหรับวันนี้คงต้องลากันไปก่อนแล้ว แต่ก่อนจากกันไปเนี่ยคราวก่อนเนี่ยเล่นลูกเล่นเจ้านี่ใน GamerDriver ไม่หมดเดี๋ยวจะทิ้งติ่งเอาไว้ให้อีกหน่อยนึงนะครับตามไปดูว่าลูกเล่นที่เหลือที่ไม่ได้รีวิวนะเป็นยังไงนะครับ ปั๊บถ้าเปลี่ยนเอา Perfect Puzzle ขึ้นมาก่อนจะเป็นยังไง ตรงนี้ยังเหมือนกันนะฮะ เหมือนกับที่ใช้2เกม อ่ะตรงนี้ก็ยังเหมือนกันแต่ว่าถ้าไม่ตายจะไม่เหมือนกันแล้ว อ่ะจะเป็น perfect critical combo นะแล้วก็เสียงเนี้ยเสียงสุ่มเนี้ยเราเล่นไปเรื่อยๆแล้วก็จะมี random ติดคำว่า all clear ด้วยนะฮะ ต่อมาอย่างที่รู้กันแล้วว่าเสียงเสียบเสียงแปลงร่างอะไรเนี่ยเหมือนเดิมๆหมดมันจะเปลี่ยนก็แค่เสียงถ้าไม่ตายเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะลองใช้แค่เสียงไม่ตายนะเราลองมาเปลี่ยนเลยสิปั๊บ แล้วลองหมุนกลับมา ไม่ใช่ลองปิดหน้าแล้วลองเปิดอีกทีมันจะเป็นอุรวสารเลยมันจะเป็นไม้ตายเลยนะฮะ มาฟังดูว่าเสียงเป็นยังไง ก็คือ Knockout Critical Smash นั่นเอง แล้วก็มันจะมีเสียงสุ่มตอนท้ายเป็น KO ด้วย ก็ขอโทษจริงๆที่คราวก่อนไม่ได้ทำตรงนี้ให้ดูนะครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ทักท้วงกันมาและอยากเห็นว่ามันจะเป็นยังไงนะก็สำหรับคลิปอื่นๆเหมือนกันถ้ามีอะไรอยากจะทักท้วงแบบเฮ้ยพี่ริวแมนลืมทำอย่างนี้ลืมทำอย่างนี้หรือเปล่าครับอะไรแบบเนี้ยอ่ะท้วงกันมาได้มีเวลาจะอัดคลิปให้แบบนี้ก็ขอบคุณที่รับชมแล้วก็ท้วงติงกันมามากๆๆๆๆเลยครับผมสวัสดีครับ